สวัสดีค่ะ ก็ Happy Thanksgiving ย้อนหลังนะคะ เมื่อวานนี้ วันนี้เอ่อทุกคนเขาก็หยุดแล้วก็ไปซื้อของกันนะคะ เรียกว่า Black Friday นะคะ วันวันเอ่อวันศุกร์นะคะ วันศุกร์เขาก็จะช้อปปิ้งกัน เป็นวันที่การซื้อการมีการซื้อการขายเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีการอัปเดตมากมายเลยนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูอ่าอนุ้ยก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวนะคะ ก็คือการที่ว่าดูแลสุขภาพร่างกายเราคือสำคัญที่สุด เราจะต้องมีร่างกายนะคะ ถ้าไม่มีเราก็จะเราก็คือแบบคนที่เสียชีวิตนะคะ เขาก็จะไปรออยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้ว คือไม่ต้องไม่ต้องกังวลไม่ต้องเอ่อกล่าวโทษเรื่องเอ่อแวกอะไรเลยนะคะ เพราะว่านี้มันเป็นการที่คนคนเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาทำสัญญามาแล้วตอนก่อนที่จะมาเกิดที่นี่นะคะ ครั้งนี้ก็คือการที่เราเป็นการ ascension ครั้งสุดท้ายเลย สุดท้ายที่สุดเลยนี่หลังจากที่อนุ้ยทำซับไตเติลหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับโลกที่เป็นเป็นห้องสมุดที่มีชีวิต แล้วโลกเนี่ย ครั้งนี้นะคะ Ascension จะเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าเขาสร้างโลกมาแล้ว สิบเอ็ด ครั้งนะคะ แล้วครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ก็คือโลกมีทั้ง สิบสอง โลกก็จะเป็น multiverse ก็คือแบบว่า universe เนี่ยมันไม่ไม่ใช่มีอันเดียวนะคะ มันมีมันมีเยอะมาก แล้วอันนี้ก็คือครั้งสุดท้าย มันถึงสำคัญมากไงคะอ่า Ascension จะไม่มีจะไม่ไม่เกิดขึ้นอีก ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะอันนี้มันอลังการมากนะคะแอนนุ้ยก็เพิ่งรู้นี่แหละค่ะ คือถ้าเราจะ Ascension มันจะมีอยู่สามช่วงนะคะ จากคำบอกกล่าวของ Dolores Cannon นะคะ มีอยู่สามครั้งก็คือมันจะมีอยู่สามช่วงสาม wave ว่างั้นเถอะสามคลื่นนะคะ การ Ascension ครั้งแรกเนี่ยกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วนะคะ มันเริ่มแล้วนะคะ เขาบอกว่าไทม์ไลน์ตอนเนี้ยตั้งแต่ช่วงที่ช่วงวัน Thanksgiving เนี่ยนะคะ มีพายุสุริยะเกิดก้อนใหญ่แล้วก็มุ่งมายังโลกนะคะช่วงนี้คนก็จะมีอาการ Ascension นะคะ ก็คือแบบคือช่วงนี้คนอื่นเขาอาจจะมีเหมือนกับว่า นอนไม่หลับอะไรเนี่ยเวียนหัวอะไรเงี้ยนะ รู้สึกโลกหมุนแต่นุ้ยนะคะ มีแบบผิวหนัง ผิวหนังคันทั้งตัวเลยค่ะ คันแบบมาสองสามวันแล้วค่ะ นี่นะคะก็คือแบบเราจะมีการ ปรับ ดี เอ็น เอ นะคะ ดี เอ็น เอ เราอัปเกรดนะคะ การที่เรานั่งสมาธิ การที่เราฝึกหายใจ ฝึกผ่อนคลาย เราก็จะได้ผลประโยชน์ เราก็จะได้รับพลังงานอย่างเต็มที่นะคะ คือถ้าเราเตรียมตัวพร้อมเนี่ย เราจะ อ้าแขนรับพลังงานเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราตัวเราไม่พร้อมนะคะ พลังงานมันก็จะไป มันก็จะไปที่อื่น คือมันมานะคะ แต่เราไม่ได้รับแค่นั้นเองนะคะ โอเคนะคะ อนุ้ยก็ อยากจะแนะนำนะคะ วิธีการที่ถ้าใครถ้าไม่ได้ทำแบบฝึกหายใจแบบกลั้นหายใจอย่างที่อนุ้ยแนะนำผ่านที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้วิธีวิธีการหายใจที่ช่วยผ่อนคลายของ Navy SEAL นะคะ เขาบอกว่า คือ inhale ก็คือหายใจเข้านะคะ นับหนึ่งถึงสี่นะคะ มันจะมี มันจะมีวิดีโอ แต่อนุ้ยลองนับดูแล้วนับหนึ่งถึงสี่นะคะ หายใจเข้า แล้วก็นับหนึ่งถึงสี่ในใจนะคะ ในช่วงที่หายใจเข้าเนี่ยก็หายใจเข้าแบบช้าๆ แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ แล้วก็ hold นี่ก็คือแบบ กลั้นหายใจนะคะ แล้วก็นับหนึ่งถึงสี่ด้วย แล้วก็ หายใจออกนะช้าๆ แล้วก็กลั้นหายใจด้วยนะคะ แล้วก็ กลั้นหายใจอีก หายใจออกเสร็จแล้วกลั้นหายใจอีก อันนี้ นับ นับไปด้วยเนาะ เสร็จแล้วก็ หายใจเข้า นี่ก็คือรอบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า วันละสามรอบนะคะ วันละสามรอบ ทำห้านาที ทำห้านาทีนะคะ อันนี้จะช่วยผ่อนคลาย คือจะช่วยผ่อนคลายจริงๆนะคะ คือถ้า ถ้าทำได้ อ่า แบบที่อนุ้ยเคย เคยเรียนมากับอาจารย์เตเนี่ย ก็หายใจเข้าสี่ นับหนึ่งถึงสี่นะคะ แล้วก็ถ้าใครกั้นหายใจไม่ได้ก็พัก แค่พักนิดนึงก็ได้ หนึ่ง หนึ่งวินาที นับหนึ่งถึงสองเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็หายใจออกช้าๆ แค่นี้เราก็ผ่อนคลายแล้วค่ะ ผ่อนคลาย คือระบบประสาทเราเนี่ย มันเครียดนะคะ มันเครียด เพราะว่าโลกเราเนี่ยมีแต่ความเครียดใช่ไหมคะ อ่า สงคราม การเงิน อ่า อาการโรคที่จะป่วยอะไรเงี้ย คนรอบข้างมีแต่เรื่องที่ ไม่ดีมาเล่าให้เราฟัง อ่า โซเชียลมีเดีย ทีวี ละครอะไรเงี้ยเนาะ อาหารการกิน โอ้ มัน มันเยอะไปหมดเลย นี่ก็คือความเครียดมันประเดประดังเข้ามานะคะ แต่เราจะต้อง เราจะต้องผ่อนคลายระบบประสาทของเรานะคะ ระบบประสาทก็เลยตึงเครียดใช่ไหมคะ มัน มันเริ่มมาจากตรงระบบประสาทนี่แหละ ที่ ที่ทำให้เรา ป่วยนะคะ คือแอนนุ้ยก็เป็นคนที่เมื่อก่อนนะคะ เครียดมาตลอด ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงป่วย แต่ไม่รู้ว่าความเครียดนี่ก็คือต้นปัญหาของการที่เราป่วยนะคะ แอนนุ้ยมาตื่นตอนเมื่อสองปีที่แล้ว ทีนี้ก็เลยหยุด แต่ยังไม่ได้ฝึกการหายใจจนกระทั่งมาเรียนกับอาจารย์เตเนี่ยนะคะ เมื่อเมื่อไม่ไม่ถึงหกเดือนที่ผ่านมานะคะ ทีนี้พอรู้สึกว่าเรา <coughs> เราได้ผ่อนคลายนะคะ เรามีความสุข เราได้นั่งสมาธิ การที่เรานั่งสมาธิตอนเช้าตอนเย็นตอนกลางวัน เราทำได้แล้ว แล้วทีนี้ทั้งวันเราก็เราก็เอาอันนี้ไปฝึกได้นะคะ อันเนี้ยวิธีทำแบบเนี้ย วิธีที่เราผ่อนคลายเนี่ย ช่วงที่เรา ถ้าเราเราใจลอย เราคิดอะไรเรื่อยเปื่อย ที่ไม่ดี เราก็เอาเอานี้มาฝึกทำนะคะ นี่ก็คือวิธีที่ทำให้เราอัปเกรด เราดึงพลังงาน คือถ้าเราร่างกายเราแบบ flow มีความสั่นสะเทือนที่สูง แล้วมันก็จะดึงพลังงานจากพายุสุริยะเนี่ย พลังงานที่มาจากข้างนอกโลกเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราอัปเกรดเร็วขึ้น นี่เห็นไหมอ่านะคะ แล้วในช่องของ Ismael Perez นะคะ ซึ่งอนุ้ยก็เชื่อว่าเขาเป็น Ambassador ของ Galax Galactic ก็คือแบบนอกโลกนะคะ ซึ่งเขาได้ข้อมูลมาจากหลายที่เลยทีเดียว ข้อมูลนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาดาวน์โหลดนะคะ เพราะว่าเขาสามารถเข้าไป คือเขาเข้าเอ่อเหมือนกับว่าเขาถอดจิตได้ว่างั้นเถอะพูดกันง่ายๆ ก็คือแบบถอดจิตได้ตอนเขาสามารถดาวน์โหลดอ่ะเขาเชื่อมนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ถอดจิตเขาเชื่อมนะคะ เขาเชื่อมได้ ทีนี้พอเขาเชื่อมได้เขาก็ได้ข้อมูลอ่ามันจะเข้ามาเองนะคะ อย่างอาจารย์เตเนี่ยบางทีเขาก็อยากเขียน คือเขียนเนี่ยมันมาเองนะคะพอเขานั่งสมาธิได้บรรลุแล้วอะคือนั่งสมาธิจนกระทั่งเขาเชื่อมกับจักรวาลเสร็จแล้วเขาก็จะอ่ามันมีโมเมนต์ที่ที่เขาอยากเขียนนะคะเขาก็มันก็จะข้อมูลมันก็จะเข้ามาเข้ามา เหมือนอเราดาวน์โหลดในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะเขาแล้วที่เขาเขียนถ้าไม่ได้เขียนนะคะ ถ้าไม่ได้เขียนไว้มันก็จะจำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเขา คือจะต้องเขียนนี่ก็คือวิธีที่เราการเชื่อมนะคะ เราจะต้องเริ่มด้วยการนั่งสมาธิ เพราะว่าคนนี้เขาเขาเริ่มนั่งสมาธิมาตั้งแต่ คือเขาจริงๆแล้วเขารู้ตัวมาตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนเด็กนะคะ แต่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรแค่นั้นเอง แต่หลังๆมาพอโตขึ้นเขาก็เริ่มนั่งสมาธินะคะ แล้วเขาก็เลยเชื่อม ทีนี้ข้อมูลเนี่ยเขาก็ได้มาจาก ผู้บังคับบัญชา วาเลนตอนะคะ วาเลน วาเลียนตอ ซึ่งเป็น น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นเผ่าอะไรนะคะ แต่ว่าคนนี้ก็คือเหมือนเป็นผู้บังคับบัญชาที่ว่าต่อสู้กับฝ่ายมืดนะคะ เขาก็ ให้ข้อมูลมาบอกว่า อี พี เอส เนี่ยจะเกิดขึ้นใน ในก่อนปีใหม่นี่แหละ แล้วทรัมป์ก็จะกลับมาในเดือน มกราคมนะคะ นาซาร่า ก็จะเริ่ม ในเดือนเมษาแล้วก็เป็นต้นไปนะคะ เดือนเดือนเมษาเดือนมิถุนาอะไรเงี้ย ทรัมป์เนี่ยแต่งงานกับเจ้าหญิง ไดอาน่านะคะ แล้วก็มีลูกชายชื่อแบรอน ก็คืออันนี้ข้อมูลนี้ก็แบบ leak ออกมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ไม่ใช่ข้อมูลอันอัน ใหม่นะคะ ทีนี้เพราะว่า เจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยถูกทางฝ่ายมืดเนี่ยเขาต้องหมายหัวไว้ไง แล้วทีนี้ มันจำเป็นที่จะต้องอยู่หลังฉากนะคะ มามาลาเนี่ยก็เลยจะต้องมา เป็นตัวแทนว่างั้นเถอะ คืออยู่หน้าฉาก นะคะ ทีนี้เพื่อเพื่อแบบให้ เจ้าหญิงไดอาน่าได้ save แล้ว อีกข้อมูลหนึ่งที่ที่อนุไม่ได้ลงใน Facebook ก็คือแบบไทม์ไลน์ตอนนี้นะคะ ถ้าเรามีพลังงานที่สั่นสะเทือนสูงก็คือการที่เราปฏิบัติ เตรียมตัวปฏิบัติมาเนี่ยก็คือรอช่วงนี้นะคะ การที่เขามีไทม์ไลน์สูงเนี่ยเราก็จะ เดินไปตามเส้นทางที่เรา ที่เรา ตามร่างกายของเรานะ จิตวิญญาณของเรานะคะ ก็คือแบบมันจะมีไทม์ไลน์เขาบอกว่ามันจะมีไทม์ไลน์เหมือนกับว่า มิติที่สูงขึ้น แล้วก็ไปอีกมิติหนึ่งที่เป็น ทางฝ่ายมืดควบคุมนะคะ มันก็จะมี ทางฝ่ายแสงควบคุม แล้วก็มีไทม์ไลน์อีกไทม์ไลน์หนึ่งที่ที่เหมือนกับว่าเขาบอกว่า ร่างกายเราเนี่ย มันจะ แบบ กลายเป็น ซูเปอร์ กลายเป็นซูเปอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้อีกอันหนึ่งที่เขาบอกงั้นนะ อันนู้นก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะคะ แต่แต่ว่าที่สำคัญก็คือเราต้องเตรียมตัวนั่นเองนะคะ โอเคอ่ะ อันนี้ก็จะพามาดู ข้อมูลที่ที่ เกี่ยวกับ ซี ดี เอส นะคะ อันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ซี ดี เอส ที่อนุกินอนุกินมาเนี่ยก็ เริ่มเห็นผลชัดเจนมาก ก็กินมา แบบไม่ค่อยไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่นะคะ อย่าง ก็รู้สึก มัน คือรู้สึกว่า อันนู้นเป็นคนเป็นเป็นคนขี้หนาวนะคะโรคเท้าเย็นเพราะว่าฮอร์โมนเนี่ย ไม่มีแล้ว แล้วทีนี้ก็ใช้ฮอร์โมนจากหมอสั่งนะคะทีนี้ พอมาเรียนรู้ เราก็เลยใช้ฮอร์โมนอีกอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็มาควบคู่กับกิน ซี ดี เอส ด้วย ตอนนี้โรคเท้าเย็นก็เริ่มหายไปนะคะ อตอนนอนเนี่ยไม่ต้องใช้ ผ้าห่มผ้าห่มที่เสียบปลั๊กนะคะแล้วก็อาการ อาการแพ้นะคะอาการแพ้ฝุ่นอะไรเงี้ยเนาะ จาม คันตาอะไรเงี้ยนะคะคันคอคันหูอะไรเงี้ยก็ไม่มีแล้วค่ะไม่ได้ไปไม่ต้องไปฉีดยาทุกหกเดือนนะคะเมื่อก่อนต้องต้องไปฉีดยาทุกหกเดือน ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้กินนะคะเพราะว่า ถ้าถ้าเราไม่เป็นโรคอะไรเนี่ยก็กินเพื่อ ปรับสภาพแล้วก็กินเพื่อล้างพิษ สารอาหาร สารเคมี โลหะอะไรต่างๆที่มันมันอยู่ในใน อาหารเนี่ย มันเข้าไปสะสมในร่างกายนะคะถ้าเรากินเราก็จะได้ล้างนะคะ โอเคค่ะทีนี้ขอบคุณนะคะคุณภาคินคุณโอนะคะที่ที่โพสต์นี้นะคะ เขาก็มีการแจกจ่ายให้คนที่ มี คือไม่มีรายได้นะคะผู้ยากไร้ก็ได้ ซี ดี เอส ฟรีนะคะไปกิน ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือเริ่มได้เริ่มกิน ซี ดี เอส คนคนนี้นะคะเขาบอกว่าคุณสุภาพเหมือนแย้มเนี่ยจังหวัดนนทบุรีนะคะ เขาก็ได้กินมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมปัจจุบัน จนถึงปัจจุบันนะคะตอนนี้มะเร็งลำไส้ โรคไขมัน ไขมันสูงในกระแสเลือดนะคะโรคไตเสื่อม หายขาดนะคะอันนั้นกินขวดแรก ขวดที่สองมาทำให้โรคเบาหวานโรคหัวใจแล้วก็ โรคหัวใจเนี่ยก็หายนะคะคือหายหายไปทีละอย่างทีละอย่างนะคะ ขวดที่สามเนี่ยโรคความดันสูง ยังเป็นเป็นหายหาย อ่าโอเค เพราะว่าเขามีอารมณ์เครียดนะคะอันนี้นะคะอารมณ์เครียดนะคะ แนะนำให้ทำ วิธีการกลั้นหายใจนะคะนั่นมันจะช่วยผ่อนคลายนะคะ การหายใจช้าๆแล้วก็การหายใจนี่แหละค่ะช่วยผ่อนคลายนะคะ โอเคนะคะ นี่เขาก็ ก็อยากแนะนำให้ทุกคนกินนะคะ อ่า ตอนนี้ไทม์ไลน์ก็เร็วขึ้นนะคะ เขาบอกว่ามันเร็วขึ้น นี่ก็คือแบบ สำหรับภาพนี้นะคะ เป็นแมทธิว พระคัมภีร์นะคะ แมทธิวที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ถ้าวันเวลาไม่ถูกตัดออกนะคะ อาจจะไม่มีใครรอดแน่ แต่เพื่อประโยชน์ของผู้ที่ทรงถูกเลือกสรร วันเวลาจึงถูกตัดให้สั้นลงนะคะ คือแบบว่า Star Seed หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เออ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันคนที่มา มาเกิดเนี่ยนะคะ อ่า มันเป็นตัวเลขเป็นอุปมาอุปไมยนะคะ แต่จริงๆแล้วมีหลายล้านคนนะคะ อยู่ทั่วทุกจุด ทางฝ่ายแสงอ่ะสามารถ สื่อสารเขาได้ แล้วก็ถือสามารถวัดได้ว่าใครตื่นขนาดไหน มีพลังขนาดไหนอะไรเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็จะช่วยช่วยกระตุ้นให้แต่ละคนเนี่ยตื่นนะคะ ซึ่งพวกเราก็ตื่น อตอนกลางคืนเนี่ยเราไปทำงานอยู่แล้ว แต่ตอนกลางวันเรามาก็เราก็จำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือแบบ วันเวลามันก็จะสั้นลง มันก็ไม่ใช่สั้นลงนะคะ คือแบบว่า มันจะเกิดขึ้นเร็ว เร็วขึ้นนะคะ เขาบอกว่าอิสมาเอลเนี่ยบอกว่า เราจะ เราจะเปลี่ยน เป็นร่างกายคริสตัลแวบไปเลยอะไรเงี้ย มันอลังการมากนะคะ ก็รอดูนะคะ คือแวบ เราจะแบบ ascension นะคะ คือเราจะกลายเป็นซูเปอร์มนุษย์ไปเลยอะ ซูเปอร์แมนไปเลย ถ้าถ้าคนอันนี้แบบคนที่ได้คนที่แบบเตรียมตัวพร้อมนะคะ โอเคค่ะ อันนุ้ยก็ ไปถ่ายรูป ต้นไม้มาฝากนะคะ ต้นไม้ตอนนี้สวยมาก คือมันกำลังจะหมดแล้วนะคะ นี่สีเหลือง สีเหลือง อ่า นี่สีแดงนะคะ อยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ เขาปลูกต้นไม้สวยมากนะคะ อะไรสวยๆงามๆ ก็เอามาฝากนะคะ ปีนี้อาจจะอยู่ที่นี่ปีสุดท้ายนะคะ ก็ กำลังจะย้ายบ้านก็เลย เออ ถ่ายรูปไว้ โอ้ โทษนะคะ พอดี มองคน คนข้างบ้านเขา เอาถังขยะมาให้ค่ะ อ่า นี่ต้นนี้สวยมากนะคะ น่าจะเป็นต้นกิงโก้นะคะ กิงโก้ อ่า อันนี้ก็สวยค่ะ สวยจริงๆ แถว โอเคค่ะ นุ้ยก็อัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ ให้ทุกคน ฝึกสมาธิ ฝึก ผ่อนคลายนะคะ โดยเฉพาะการผ่อนคลายก่อนนอน แล้วก็ตื่นนอนนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ